นะพี่น้องข่อยมาแต่ตลาดจ้ะพี่น้องไปซื้อต้มมาเบิ่งข่อยสิ อันนี้เจ้าเบิ่งเบิ่งชุดลาบพี่น้องบ้านเจ้ามีไปจังสิ ชุดลาบพี่น้องครบทุกอย่างเพิ่นน่ะ ข้าวคั่ว พริกป่นเพี้ย เนื้องัวสับมาให้แล้วพี่น้องก็เป็นคันแท่หน้าไปคือหยังคือแบบยังกว่าจังผ่าชีริวพี่น้องชุดละห้าสิบบาทเด็ดดีดีค่ะเลือดก็มีจ้ะพี่น้องมา ลาบกินตัวน้องข่อยได้จ้ามา ไปลาบกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องกำลังลาบพี่น้องชุดละห้าสิบบาทเดี๋ยวข่อยทายให้เจ้าเบิ่งอ่ะต้องถือแสไว้เดี๋ยวนักเลงกว่าน้ำ พี่น้องครบทุกอย่างพี่น้องก็ให้มาครบขาดแต่น้ำปลากับผงชูรส ชุดละห้าสิบนี่
เลือดใส่บ่
อยากใส่ก็ใส่ตัว
บ่ต้องใส่หลายเลือดปลอม
<laughs> นักเลงอยู่เฉยๆแต่พี่น้องชุดละห้าสิบไปจะซื้อมากินอยู่ ว่ามึงมีงบหน่อยพี่น้องห้าสิบบาทก็ได้กินนั่นลาบหัวดิบอยู่เด้พี่น้องเป็นปักมาให้เรียบร้อย บูมกำลังแกะเลือดอยู่ เลือดปลอมดอก เดี๋ยวนักเลงกลัวน้ำเด้อพี่น้องนี่
เลือดแท้บ่แดงปานนี้หรอก บ่แดงแอดแป๊ดจังซี่
เบิ่งเลือด
แดงปานนี้ยังเหรอ
นะพี่น้อง ชุดละห้าสิบพี่น้องแต่ซื้อแต่ซื้อมาเฮ็ดอยู่พี่น้องห้าสิบบาทจะได้อิ่มหนึ่งเอาคนบูม
บ่เอาดอกตอนเลือด
เอาคนเดี๋ยวนักเลงมากลัววันนี้นั่น บ่ใส่น้ำปลาก่อใส่เกียร์บ่ ซื้อมาลาบเองพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดผักเขาก็มีให้แล้วนี่ ผักห้อยหนาก็มีให้เรียบร้อยโอ้ย
จับใส่ก่อนเนี่ยไม่ได้
เลือดสีชมพูดีให้ เดี๋ยวพี่น้องห้าสิบบาทได้อิ่มหนึ่งอยู่พี่น้องก็จะซื้ออยู่ อ่อนคุ้มอยู่ได้ซันเราข่อย อ๋อกล่องคือบ่โฟกัสให้ข่อยโอ้ยตาย คุ้มอยู่พี่น้องนี่แหละห้าสิบบาทนี่ น้องพ่อพ่อกับอันพริกผงตื้มอีกที่เขามีให้เราพริกผงข้าวคั่ว เพียผัก
ตามมัน
ปลานิดนึง แต่ซื้อมากินอยู่พี่น้องสำหรับคนงบบ่หลายเนาะบ่ต้องถึงร้อยพี่น้องห้าสิบบาทก็ได้กินลาบงัวแล้ว ชิมมันกันนะแซ่บบ่ อ้ายไปถ่ายหน้าปกไว้อยู่
จาง
บอกผงชูรสใส่แล้วบ่
บ่
มันบ่นัวเด้ล่ะหำ
จางวะ
บ่ซ้ำจางดอก มันขาดผงชูรสพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
บ่
คนมันกันนะ เป็นรสชาติมันขาดผงชูรสพี่น้องก็ชิมมองหัน เก็บขี้ยางก็ได้กินดีจะขาบนะพี่น้องเอ้ย ก็ได้กินคือเก่ากินไข่กินหยังคือเก่านั่นแหละ เลือดปลอมพี่น้องเลยสีชมพูมันของเหรียญเล็กหน่อย ครับท้องจอนเอาหยังครับ บูมผิดตีได้ไปกวนของเขาเดี๋ยวมึงอ่ะ จิ้มไหม เป็นไงผ่านไป อืม
กลางไว้หนึ่งเนาะปลานะ
อืม หาพี่น้องจากแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมากินข้าวกันบ่เนี่ย
พอละ
พอดีแล้วจ้ามา มามาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่น้อง ขอน้องข่อยวันนี้กินต้ม กับลาบง้อดิบชุดละห้าสิบบาทแล้วพี่น้องนะ แซ่บๆเหมือนกัน อืม ต้องกลับบอกพริกไงพี่น้องแซ่บ กับพริกน้อยสุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะแซ่บๆเหมือนกันจ้ะมา สองอย่างนี่ก็ลอยยังพอดีพี่น้องไปตลาดมา อ่ะ กันห้อง แซ่บๆพี่น้องนะ กับพริกน้อยยังไง